เปิดไฟขอทางเลย ดับไฟตาแล้วดับไฟตาเลยดับไฟตา
โอ้โห
ไม่ต้องดับไฟตัดหมอกเปิดไฟหรี่ดับไฟตัดหมอกด้วย
โอ้โห ยัง
ไฟ daytime ขึ้นป่ะ เป็น auto อย่างนี้นะ
นี่ครับผม9992ทะเบียนสวยเลยนะครับคันนี้
เลขทะเบียนที่ให้นะครับ
ให้ด้วยนะผม
ถ้าจะรับเล่มนี้ก็ได้เลย
ให้เลยนะ
คันนี้เป็นเครื่องดีเซล 2.4 ต้นเดินเลย ยางปี 25ดูสีรถ
สนใจคันนี้ต้องใช้เงินวางเท่าไหร่ครับเฮีย
มา เริ่มต้น 20,000 ครับ
เริ่มต้นแค่ 20,000
ต้นกระจกไฟฟ้าออโต้คำว่าออโต้คืออะไรดูนะดูบานนี้ดีกว่า ผมกดลงทีเดียวดูนะต้นดูนะผมจิ้มทีเดียวนะ ผมยกมือออก
ออโต้คือออโต้อัตโนมัตินั่นเองฮะ
ออโต้ นี่ไงผมงัดขึ้นปล่อยมือ
แค่คลิกเดียวนะฮะกระจกก็เลื่อนขึ้นเลยโดยที่เราไม่ต้องแช่มือไว้
นี่ไง ขึ้นเอง ขึ้นสุดลงสุดปกติจะมีแค่คนขับบานเดียวที่เป็นออโต้แต่บานนี้4บานเป็นออโต้ทั้งหมด ต้นมากระจกมองข้างปรับได้พับได้ลำโพงข้างมีครบต้นเบาะเป็น
ไฟฟ้าครับผม
ต้องดูนะตัวเองเบาะเดี๋ยวนี้ Fortuner ทำตัว low เบาะปรับมือนะ
โอ้โห
ถ้าเจอตัว low ไม่ซื้อนะ
ตัวโลเบาะปรับมือ
แล้วก็กุญแจสตาร์ทมีนะ
มีนะ
cruise control ไม่มีก็มีนะ
นี่ฮะ
ต้องดูให้ทั่วนะมันจะเจอตัวโตแล้วดูลายไม้
โอ้โห
ถ้าเป็นบอลโครเมียมก็ไม่ใช่นะ
นี่ครับผม
ต้องมีลายไม้แบบนี้ นะครับจอกล้องแบบนี้นะครับแล้วก็มีลายไม้ดำข้างบนแบบนี้เกียร์ไม่ได้เชื่อมแบบคอมอะไรมีแบบนี้
ครับผม
ไม่แค่ 70,000 เท่าไหร่ต้น
ไม่แค่ 78,536 กิโลครับผม
ลาดูฝั่งนู้นบอกปรับไฟฟ้าป่ะ
โอ้โห นี่ฮะ
สี
สีดำแบบนี้
มา
โอ้โห
เบาะฝั่งนู้นก็ปรับไฟฟ้า เบาะคนขับไฟฟ้าเบาะคนนั่งไฟฟ้าครับ และระวังเจออย่างหนึ่งฝาท้ายปรับมือ
อ๋อ
ถ้าฝาท้ายไม่ใช่ไฟฟ้าก็ไม่ซื้อ
นี่ครับผมไฟท้าย
ฝาท้ายไฟฟ้า
ต้องไฟฟ้าแบบนี้นะฮะ
สรุปนะครับกระจกเป็นออโต้เป็น push start นะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าแสดงว่าเป็นตัว V ครับ
ตัว V แน่นอนครับ
ถ้าตัว G ฝาท้ายเปิดมือเบาะปรับมือ